เมื่อกี้ที่เราเล่นเกมกันครับ ทั้งการแตกองค์ประกอบให้ได้ข้อมูลที่เยอะขึ้นแล้วเข้าใจไอ้สิ่งที่เรากำลังได้ดีขึ้นเนี่ยทั้งการให้เหตุผลทั้งการเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับและสุดท้ายคือการคาดเดาคำตอบอะ
ค่ะ อืม
เป็นองค์ประกอบทั้งสามองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของกระบวนการคิดเพื่อการตัดสินใจหรือว่า
อืม ค่ะ
critical thinking เนาะ
อืม
เมื่อกี้ที่พูดไว้ก็คือ เราเก่งพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันเหมือนมีอิทธิพลบางอย่างครับที่เข้ามาทำให้การตัดสินใจของเราอ่ะ ไม่ดี
อืม
Remaster Mastering Your Skills ร่วมฝึกฝน พัฒนาทักษะของคนยุคใหม่ไปพร้อมกัน
โลกที่หมุนไปข้างหน้าทุกวันนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราในฐานะคนทำธุรกิจเจ้าของกิจการที่ทำแบรนด์มาหลายปีเนี่ยเราจะต่อสู้แล้วก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกนี้ได้อย่างไรนะครับบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องคิดถึงเรื่องของการรีแบรนด์นะครับ กับคอร์สเรียนสดแบบ On-site Rebranding for Entrepreneurs สร้างโอกาสใหม่ให้แบรนด์เดิมสำหรับคนทำธุรกิจนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วกับเนื้อหาฉบับอัปเดตล่าสุดถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของการรีแบรนด์ศรีจันทร์ของผมที่ทั้งคัดทั้งเคี่ยวจนได้องค์ความรู้สุดเข้มข้นนะครับสามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ mission to the moon dot co หรือ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Remaster Mastering Your Skills วันนี้เราจะฝึกทักษะที่อยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ใช้ทุกวันเลยค่ะ จนบางทีเนี่ยเราก็มองข้ามมันไป นั่นก็คือทักษะการคิดนั่นเองค่ะ Thinking Skill เนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะฝึกอย่างไรใน episode นี้นะคะ จะมีคำตอบให้ทุกคนเนี่ยมาฝึกไปด้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยทักษะการคิดค่ะ เป็นกระบวนการที่เราใช้ในทุกวันเลยเพื่อจัดการกับสิ่งต่างๆ ตั้งแต่การแก้ปัญหาเล็กๆในชีวิตประจำวัน จนถึงการตัดสินใจที่ส่งผลต่ออนาคตของเราเองนะคะ แล้วก็ต่อคนรอบข้างด้วย มันมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งผลต่อหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาค่ะ ทักษะการคิดเนี่ยช่วยให้เราสามารถตัดสินใจ แล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างมีเหตุผลและเป็นระบบค่ะ อย่างเช่น เมื่อเราต้องหาทางออกสถานการณ์ต่างๆที่ซับซ้อนหรือว่ามีปัญหา แล้วก็ด้านของการเรียนรู้นะคะ การคิดก็เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการเรียนรู้ เมื่อเราสามารถคิดวิเคราะห์และนำความรู้ความเข้าใจเนี่ยได้ดีขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของด้านการดำเนินชีวิต ทักษะการคิดเนี่ยก็ช่วยให้เราตัดสินใจในเรื่องส่วนตัวได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคู่ชีวิต แล้วก็มีแผนการเงินที่มั่นคงค่ะ ทักษะคิดเนี่ยก็ช่วยให้เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการสื่อสารค่ะ การคิดที่ดีเนี่ยก็ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็สามารถเข้าใจความคิดเห็นของผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นค่ะ การคิดเนี่ยก็ส่งผลกับความสำเร็จในเรื่องงานโดยตรงเลย เพราะว่ามันส่งผลต่อการประสานงาน การแก้ไขปัญหาที่ทำงาน ที่มีความสำคัญในการพัฒนาองค์กรและพัฒนาชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้าน Thinking Skill จาก Base Playhouse พร้อมประสบการณ์เทรนนิ่งให้กับองค์กรและโรงเรียนชั้นนำมากมาย ขอต้อนรับคุณเอิร์ธ อานันท์ กุลปิยวาจานะคะ ยินดีต้อนรับคุณเอิร์ธค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธยิน
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Remaster นะคะ Mastering Your Skill ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Thinking Skill ซึ่งคุณเอิร์ธเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญละกัน แล้วก็เป็นนักออกแบบหลักสูตรอยากให้ลองเล่าให้ผู้ฟังผู้ชมฟังหน่อยละกันค่ะว่าที่มาที่ไปอยู่ๆมาเป็นแบบนักออกแบบหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านทักษะการคิดได้ยังไงบ้าง
อืม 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 โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธนะครับ อานันต์กุปิยวาจาครับ เป็น Head of Learning Designer ครับ ที่ Base Playhouse ครับ เอ่อ ถ้าเกิดต้องต้องขอย้อนกลับไปต้องขอแนะนำบริษัทนิดนึงว่าที่ที่บริษัทผมทำอะไรอยู่เนาะ
อ่าค่ะ
ก็จริงๆ บริษัท Base Playhouse ครับ เราเป็น Learning Design Consultants ครับเป้าหมายของเราคือเราต้องการที่จะยกระดับความสามารถของคนในองค์กรครับผ่านกระบวนการที่เรียกว่า
อืม
learning design นะครับ ซึ่ง learning design เนี่ยถ้าเราจะขยายความของสิ่งนี้บางคนอาจจะแบบเอ้ยเคยได้ยินมาก่อน หรือแบบบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยเนาะขออนุญาตเล่าถึง learning design ไว้หน่อยว่าคืออะไรเนาะ
ค่ะ
learning design ตรงตัวเลยครับ มันคือภาษาไทยมันคือนักออกแบบการเรียนรู้เนาะก็มาจากคำว่า
อืม
designer แหละนะก็คือเป็นนักออกแบบแล้วก็ learning นะครับทีนี้เวลาเราพูดถึง learning อ่ะต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่า learning จริงมันเหมือนเป็นการพยายามที่จะยกระดับศักยภาพบางอย่างให้เราสามารถมีความสามารถอะไรบางอย่างที่มันเยอะขึ้น
อืมค่ะ
ทีนี้ learning designer มันก็เลยกลายเป็นการออกแบบเพื่อพยายามที่จะหาวิธีการในการทำให้ศักยภาพของคนบางคนน่ะมันเก่งขึ้น
อ่าค่ะ
อ่าในมุมนั้นเนาะซึ่งแน่นอนว่าพอเราพูดถึงการดีไซน์ปุ๊บมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราอยากจะทำอะไรเราคิดเรามีเทคนิคเทคนิคนั้นเทคนิคนี้แล้วเอามันใส่เข้าไปในตัวผู้เรียนเลยเราคิดว่าผู้เรียนจะเก่งขึ้นเนาะ
อ่า ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า
มันคือการเข้าไปทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นเลยครับว่าผู้เรียนเขาเป็นใครผู้เรียนเขาต้องการเอา
อืม
skill นี้เอา competency หรือความสามารถนี้ไปใช้งานกับอะไรเขามีปัญหาอะไรกับการเรียนรู้สิ่งนี้แล้วเราในฐานะที่เป็น learning designer คือการไป crack โจทย์ร่วมกับโจทย์จากทางลูกค้าหรือคนที่ต้องการให้เขาเก่งขึ้นอ่ะ
อืม อ่า เขามีปัญหาอะไรตอนนั้นอ่า
เออเราไปคิดวิธีการว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยมีความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว competency หลักๆที่ผมได้รับละกันแล้วก็ได้มีโอกาสในการไปทำความเข้าใจกับมันเยอะครับก็คือเป็น thinking competency
อ่า
อ่าหรือว่าทักษะด้านการคิดคือถ้าจะพูดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการคิดไหมก็ไม่กล้าที่จะพูดแบบนั้นเนาะแต่แต่ถ้าบอกว่าผมมีประสบการณ์ในการลงไป
อ่า
research หรือคิดค้นวิธีการหรือว่าได้รับโจทย์จากองค์กรที่ต้องการจะยกระดับความสามารถด้านการคิดของคนในองค์กรต้องพูดว่าผมค่อนข้างมีประสบการณ์ในการลงไปหาข้อมูลเหล่านั้นคิดเทคนิคต่างๆรวมถึงลงไป
อืม
research จนได้แบบ evidence ว่าคนเรามันจะคิดได้ดีขึ้นน่ะมันต้องทำยังไงแล้วมันมีวิธีการแบบไหนแล้วเอาสิ่งนั้นไปออกแบบเป็นกระบวนการครับ
อืม อืม
แล้วก็เข้าไปสอนหรือว่าเข้าไปจัดกระบวนการให้กับองค์กรชั้นนำต่างๆ
ค่ะแล้วจากที่ได้ไปแบบมีประสบการณ์มาค่ะที่ได้ไปเห็นเพราะเราต้องทำความเข้าใจกับปัญหาของเขาก่อนนะคะปัญหาอะไรที่เป็นส่วนใหญ่ที่มักจะพบที่เกี่ยวกับทักษะการคิดนะคะว่าเขาติดเรื่องอะไร
อืม อืม
เราก็เลยต้องไปออกแบบอันนั้น
อืม
มักจะพบปัญหาไหนเป็นส่วนใหญ่อะคะ
โอเค เออจริงๆเวลาองค์กรต่างๆเขาติดต่อเข้ามาเพื่ออยากจะยกระดับเรื่องความสามารถในการคิดอะเขาไม่ได้เข้ามาเริ่มต้นด้วยคำว่าการคิดนะครับ
อืม ค่ะ อา
แต่เขาจะชอบเข้ามาด้วยโจทย์ว่าอยากให้พนักงานตัดสินใจได้ดีขึ้น
อา อาๆๆ
คือคือต้องต้องพูดว่า application point ของการคิดอะมันก็คือการตัดสินใจหรือแบบบางครั้งอะเขาก็ได้รับโจทย์คือ
ค่ะ
เอช อาร์ เองไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนเจอปัญหาเองกับกับกับคนเนาะแต่ว่า
อืม
เอช อาร์ ได้รับปัญหาเหล่านี้มาจากแบบโอ้โห manager manager ก็ติดต่อเข้ามาบอกว่าเนี่ยเขาพบว่าทีมเขาอ่ะมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจนะทีมเขามีปัญหาเรื่องการแก้ปัญหานะ
ค่ะ
เวลาเจอแล้วแบบว่าเวลาเจอปัญหาอะไรก็แบบไม่สามารถคิดแล้วแก้ปัญหาได้แบบตรงจุดหรือบางทีก็แบบจมไปกับปัญหาอะไรเงี้ยสุดท้าย เอช อาร์ ก็เอาสิ่งนี้มาประมวลครับแล้วก็พบว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากวิธีการคิด
อืม อา
นะซึ่งซึ่งซึ่งแบบว่าประเด็นนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นที่แบบโอ้โหอยากจะยกระดับการคิดบางทีเข้ามาคุมพุงคุ้งว่าแบบทำยังไงดีให้แบบพนักงานของเราคิดได้ดีขึ้นอ่า
ค่ะ อาหมายถึงมี innovation อ่าแบบมีความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาได้
อืมอะไรอย่างนี้ด้วยตัดสินใจได้ดีขึ้นแก้ปัญหาได้ดีขึ้นด้วย ใช่ครับ
อ๋อ คุณเอิร์ธก็จะเอามาออกแบบมาเนาะอันนี้เนาะโหน่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าการคิดอะมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอด แล้วมันก็เป็นพื้นฐานของหลายๆอย่าง แต่พอพูดถึงทักษะการคิดอะค่ะ
ใช่ครับ
เรามักจะได้ยินหลายเรื่องเลย
อืม
analytical critical แบบ
อืม
creative thinking คือทุกอย่าง problem solving
อะไรคือมีทุก อะไรก็ตามที่มีนามสกุลลงท้ายด้วย thinking อ่ะเอางี้เยอะมากอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งแต่ละอันเนี้ยมันจัดหมวดหมู่กันยังไงคะ หรือแต่ละทักษะมันถูกกรุ๊ปมาเป็นยังไง
อืม
แล้วถ้าเราอยากจะทำงานให้ดีขึ้นน่ะ เราต้องไปโฟกัสหรือเริ่มที่อันไหนก่อน
อืม อืมโอเคถ้าเอาแบบง่ายๆที่ผมคิดว่าผู้ฟังทุกคนฟังแล้วน่าจะเข้าใจเลยเนาะก็คือจริงๆถ้าเราแบ่งหมวดหมู่การคิดนะครับเราแบ่งออกมาได้สองประเภทเองนะง่ายๆครับประเภทที่หนึ่งครับเราเรียกว่าการคิดเพื่อการตัดสินใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา เหมือนแบบ decision making อย่างนี้เลย
ลัก ลักษณะหลักๆของมันคือทำยังไงก็ได้ให้เราให้ choice ที่มันมีเยอะๆอ่ะเหลือน้อยลงแล้วไอ้ choice ที่มีน้อยลงนะเป็น
อา
choice ที่มีคุณภาพมากขึ้นตัวอย่างเช่นแบบเราไปสอบโหแล้วแบบเราไปสอบเราเห็น choice สี่ข้อเนาะเราต้องเลือกหนึ่ง
อืม
choice ถูกป่ะหรือแบบแม้แต่แบบอะไรที่ง่ายมากๆเช่นแบบวันนี้กินอะไรดีแล้วแบบไปอยู่หน้าร้านขายข้าวแกงแล้วแบบอยากจะเลือกเมนูที่อยากกินที่สุดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการคิดเพื่อการตัดสินใจเป็นเป้าหมายแรกของการคิดในสมองมนุษย์เลยนะครับอีกอันนึงคือการคิดเพื่อสร้างสรรค์
ค่ะ เมนูเยอะมาก <chuckles> อืม อืม
อ่าคือการคิดที่แบบเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วทำยังไงก็ได้ให้องค์ประกอบของการคิดอ่ะมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้น
อา อา
ถ้าพูดตรงๆก็คือเป้าหมายของการคิดในสมองมนุษย์หรือการคิดมีเพื่ออะไรครับจำแนกเร็วๆเลยคือมีแค่สองแบบ
อืม
สองแบบที่พูดไปเลย
อืม เห็นภาพมากๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้สองแบบเนี้ยในการทำงาน
อืม
บ่อยๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหลายๆอย่างหลายโปรเจกต์ที่ต้องตัดสินใจจะทำอะไรก่อนหรือบางทีเราอยากจะเนี่ยสร้างรายการใหม่
อืม ใช่ถูกต้อง อืม
มันก็ต้องเริ่มคิดจากสิ่งที่ไม่มีมาเลย
ใช่จริงๆโหมด Foundation พื้นฐานมันคือสองแบบนี้แต่ว่าแน่นอนว่าพอเรามีสองแบบนี้หลายครั้งครับมนุษย์เราอ่ะก็เอาสองแบบนี้มาผสมกันจนออกมาเป็น
เออ อืม
เขาเรียกว่า application point ของการคิดที่เยอะมากขึ้นเนาะเช่นการตัดสินใจ
ค่ะ อืม
เช่นการแก้ปัญหา เช่นการคิดแบบ system thinking อ่าเราจะเคยได้ยินไอ้คำแบบนี้เนาะหรือ
ค่ะ ค่ะ
design thinking เนี่ยจริงๆแล้ว design thinking system thinking thinking ต่างๆที่ลงท้ายนามสกุลต่างๆพวกนี้เนาะล้วนมีองค์ประกอบพื้นฐานมาจากเป้าหมายการคิดแค่สองอย่างนี้เท่านั้นแหละครับ
อืมค่ะแล้วถ้าทีเนี้ยในเรื่องคือเข้าใจว่าเป้าหมายของทุกคนอะอยากทำงานให้ดีขึ้น
อืม อืม
เราก็มักจะต้องใช้การคิดอะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แต่ว่าก็เข้าใจค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับงานแต่ละแบบถ้าเริ่มจากเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ละกันคิดสิ่งใหม่ออกมาค่ะจะทำยังไงให้เราคิดได้ดีขึ้นคือทุกคนอะมักจะมีปัญหามาคุยแล้วก็รู้สึกว่าเจอน้องเจออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าคิดไม่ออกเลยทำไงดี
อืม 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 อืม
<laughs> อันนี้คิดว่าแต่ละคนควรจะเริ่มต้นยังไงเอาไปฝึกยังไงให้รู้สึกว่าเรามีความสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นคิดสิ่งใหม่ได้ดีขึ้น
อืม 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 อืมโอเคคือหลายคนจะชอบแบบโอ้ยอยากคิดสร้างสรรค์ก็เลยไป search เน็ตเอ้ยแล้วเจอว่าอยากคิดสร้างสรรค์ก็คิดให้เยอะขึ้นสิคิดให้ใหม่ขึ้นสิอะไรเงี้ยแต่ผมว่านั้นมันปลายทางนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูในเชิง cognitive กลับมาดูในเชิง neuroscience อะครับว่าจริงๆแล้วการคิดสร้างสรรค์มนุษย์อะมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงจริงๆแล้วเขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์อะเกิดขึ้นเพราะว่าชุดความสามารถหนึ่งในสมองของเราครับคือชุดของเรื่องเกี่ยวกับความจำ
อืม อืม
เออบางคนบอกฮะพูดเรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วทำไมมันวกกลับมาเรื่องความจำอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
เออ
ต้องเล่าก่อนว่าเขาบอกว่าเหตุผลที่มนุษย์น่ะมีความสามารถในการจะสร้างสรรค์ได้อะมันเกิดจากการที่เรามีพื้นฐานหรือ background บางอย่างที่ดีพอ
อ่า เหมือนเราต้องเก็บ input
อ่าถูกต้องจนจนเราสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันมาประติดประต่อประติดประต่อเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า
point ของมันมีแค่ว่าหลายคนชอบคิดอะไรใหม่ๆ
อืม
ออกมาเยอะแยะมากมายแต่จริงๆลืมกลับไปดูว่าจริงๆแล้ว input ที่เรามีเริ่มต้นครับกับความสามารถของเราในการที่จะเชื่อมโยง input เหล่านั้นอ่ะมันยังน้อยเกินไป
อ่า
เพราะฉะนั้น ถ้าถามแบบวิธีการง่ายๆแล้วกันที่อยากจะสร้างสรรค์ครับมันคือการที่เราออกไปหาอะไรใหม่ๆคำว่าออกไปหาอะไรใหม่ๆนี่ไม่ใช่แค่แบบโอ้เลิกงานแล้วไปเดินห้าง
ค่ะ อืม
<laughs> พวกนั้นมันมันไม่ค่อยได้ครับแต่มันคือการไปเติม
<laughs> ค่ะ
input ในสิ่งที่แบบปกติแล้ว เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันอ่ะเช่นไปเจอคนเล่นมุกใหม่ๆ
อืม
ไปเจอสถานที่ใหม่ๆไปเห็นอะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนเนาะหรือไปเติมอะไรบางอย่างที่แบบเราไม่ได้เจอมันในชีวิตประจำวันเขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นพื้นฐานเลยในการที่เราจะมีคลังของข้อมูลที่เพียงพอ
ค่ะ อืมค่ะ
ในการที่จะเอาสิ่งนี้ไปประติดประต่อให้กลายเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่
อ่า อาค่ะเหมือนเราต้องเก็บข้อมูลเหมือนถ้าอยากจะเขียนหนังสือก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ
ๆอืม
แล้วก็พอเรามีจุดข้อมูลอ่ะมันก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การเชื่อมโยงกัน
อืม ใช่
connecting the dot แล้วก็เอามาสร้างมันใหม่
คือจริงๆจริงๆมันก็มันก็มีความเป็นไก่กับไข่เนาะคือหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากคิดสร้างสรรค์มันคือการคิดสิ่งใหม่
เออ
แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะคิดสิ่งใหม่ได้อะเราต้องพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆก่อน
ๆอืม
บางคนก็ไปหมุนวนนะนะ พยายามจะคิดสิ่งใหม่ แต่ตัวเองก็ไม่ได้ไปเจอกับอะไรใหม่ๆ สุดท้ายครับมันก็ขัดกันเอง
อืม
เราไม่ได้รับอินพุตที่ดีพอที่ใหม่พอมาใช้ในการประติดประต่อ เราก็ไม่สามารถไปสร้างอะไรใหม่ๆที่เราจะสามารถนำมันไปผสม
อืม
กลับมาเป็นวิธีการสร้างไอเดียใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งสำคัญคือพาตัวเองออกไปเจออะไรที่ไม่เคยเจอ
อา
พาไปเจออะไรออกไปที่มันใหม่ๆกับชีวิตเราเราให้พวกนั้นเป็นต้นทุนวัตถุดิบที่ที่เพียงพอกับการเอามาประติดประต่อเนาะ
ค่ะ อา อา
นอกนั้นครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสมองในการดึงชุดไอ้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยจากความทรงจำมาเพื่อประติดประต่อสร้างไอเดีย
อืม
generation ใหม่ๆอืม
อืมค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่า มันไม่สามารถที่แบบคิดใหม่ คิดสิ คิดสิไม่ได้
อืมอืมอืมใช่
มันต้องไปเก็บข้อมูลมาก่อน
ซึ่ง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 เอ่อทุกคนที่พยายามจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะก็น่าจะเคยไปแบบ
อา
research มาหาข้อมูลว่าเฮ้ยอยากคิดสร้างสรรค์ได้ต้องมีแบบ
อืม
scamper อ่ะมีชุดเครื่องมือมีคำศัพท์เทคนิคกันโหเอาไอเดียมาชนเอามา
อืม ค่ะ
combine เอามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายครับมันเกิดจากคือถ้าเราไม่มีตรงเนี้ยเราไม่มีสารตั้งต้นเราไม่มีอะไรใหม่ๆในหัวเราจะมี
อืม ๆ
tools อะไรก็ตามเราคิดมันไม่ออกหรอกครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจับอะไรชนอะไรเพื่อสร้างไอเดียอะไรออกมาเป็นไอเดียใหม่ๆ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้อันนี้คือรูปแบบแรก รูปแบบที่สองที่ว่าเป็นการตัดสินใจแล้วกันอันนี้ก็เจอในที่ทำงานเยอะหรือกันในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อืม ครับ
ถ้าเราตัดสินใจในที่ทำงานแน่นอนว่าเราจะมีข้อมูล หาข้อมูลมาแล้วหาเหตุผล support ข้อดีข้อเสียแต่ละอัน แล้วเราต้องทำยังไงต่อที่จะรู้ว่าไอ้การตัดสินใจเนี่ย
อืม
มันดีหรือไม่ดี
อืม
หลังจากวิเคราะห์มาแล้ว หรืออะไรที่เรา
คำถามโลกแตกเลยเนาะ
โลกแตกว่า หรืออะไรที่แบบ คืออันนี้ก็คิดกับตัวเองเหมือนกันว่ามันดีไม่ดีเราก็พยายามหาเหตุผลมา
อืม
support พยายามวิเคราะห์แล้ว แต่สุดท้ายอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าประสบการณ์ที่เราเจอประสบการณ์คนอื่นมันก็มีผลต่อมุมมองในการเลือกตัวเลือกนั้นๆอืม
อืม อืม ยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆพอเวลาเรามาพูดถึงการตัดสินใจให้ดีขึ้น
ค่ะ
เรามักจะพ่วงมาด้วยคำคำหนึ่งเสมอเป็นเป็นทักษะการคิดแล้วกันเนาะที่ชื่อว่า critical thinking
อืม
เวลาเราพูดถึง critical thinking เนี่ยมาทำความรู้จักกับเขานิดนึงว่าเขาคืออะไรนะครับจริงๆ
ค่ะ
critical thinking อ่ะเป็น foundation ของการคิดของมนุษย์เลยเนาะเพื่อที่จะสามารถทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นหลายคนได้ยินคำว่า critical thinking รู้สึกว่าเออเป็นคำที่ได้ยินบ่อยนะเป็น
บ่อยนะ
buzzword
อืม แต่บางที
เป็น buzzword ที่แบบมาใหม่หรือเปล่าแบบเฮ้ยแบบมีคนเทิร์มมันขึ้นมาแล้วก็แบบพยายามจะแบบทำความรู้จักกับสิ่งนี้สิ่งนี้เพิ่งมีมาแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว
ใช่ อา
critical thinking ไม่ใช่คำใหม่เลย
อืม
เป็นคำที่มีมาก่อนคำอื่นๆในแง่มุมของการคิดด้วยซ้ำมันเป็นคำที่มีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ยุคแบบนักปราชญ์โบราณเพโตรโซเครติสก็พูดถึงคำว่า
ค่ะ
critical thinking แบบนี้แหละนะครับ
อืม
critical thinking จริงๆแล้วเป็นทักษะการคิดของมนุษย์ที่มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก
อืม
เอาแล้วทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้การมี critical thinking หรือทำไมเขาถึงบอกว่าเราต้องมี critical thinking ล่ะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว critical thinking เป็นสิ่งที่เรามีนะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีศักยภาพหรือมีพลังอำนาจบางอย่างในการที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มีอิทธิพลเหนือกว่า critical thinking ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอิทธิพลเนี้ยกันให้เยอะขึ้นว่าทำไมหลายครั้งสมองเราก็คิดและตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วแต่ทำไมบางครั้งเราถึงยังตัดสินใจได้ไม่ดีอยู่โอเคนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนั้นเพิ่มเติมกันแต่ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงการคิดเพื่อการตัดสินใจหรือว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
critical thinking เนี่ยโจทย์ของมันคือทำยังไงเราถึงจะสามารถตัดสินใจได้ดีที่สุด
ค่ะ
ภายใต้สิ่งที่เรารู้
อืม
เดี๋ยวผมอยากมาลองเล่นเกมไปกับ
อืม ค่ะผู้ฟังผู้ชมอา
เอ่อทางผู้ฟังทุกๆคนเลยละกันเนาะสมมติในมือเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเขียนชื่อ สัตว์บางอย่างเอาไว้อ่าเป็นความลับนะเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างเอาไว้โน้ตเอาไว้นะครับผมอยากให้คุณอาย
อ่า ค่ะ อ่าอ่า อืม
ทายนิดนึงว่าสัตว์ที่ผมเขียนไว้ในการเขียนไว้ในมือเนี้ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ผมให้คุณอายถามคำถามอะไรก็ได้ที่ผมจะพยายามจะใบ้ให้คุณอายเหมือนเล่นเกมแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า <laughs> อ่าทายไม่เคยถูกเลยอะอ่าโอเค
ทายกันดีกว่า เออไม่เป็นไรไม่ยากหรอกครับ
ค่ะอ่า
<laughs> โอเค
อ๋อ
ให้ทายได้เลยครับให้ให้ถามคำถามแล้วผมเล่า
ถามอ่าถามได้เลย อ๋อโอเคค่ะบินได้ไหมคะ
อืม บินได้ไหมเหรอบินไม่ได้ครับ
อ๋อบินไม่ได้มีสี่ขาไหมคะ
มีสี่ขาครับ
อ่านิสัยเป็นยังไงคะสัตว์ตัวนี้
โอ้ย ดุร้ายนะแต่ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครไปยุ่งกับมันก็ไม่ได้ดูดุร้ายแต่ถ้าเกิดเรา เอาไปทำอะไรกับมันมันอาจจะกัดเราได้ครับอืม
อ่าตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวค่อนข้างใหญ่ครับก็ใหญ่ใหญ่กว่ามนุษย์คนหนึ่ง
อ่าโอเคค่ะเอ่อมนุษย์ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมคะ
มนุษย์มนุษย์ไม่เอามาเลี้ยงครับ
ไม่ได้เลี้ยงมันอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
อยู่ในป่าบางครั้งก็อยู่ในน้ำบ้างบนบกบ้างครับแต่ส่วนใหญ่อยู่ในน้ำครับ
อะไรอยู่ในน้ำสี่ขา
อืม
เอ่อ จระเข้อะค่ะ
ถูกต้องครับจระเข้ครับ
โอ้ย อ่า
โอเคที่เมื่อกี้ให้คุณไอลองเล่นเดี๋ยวเรามาลองถอดกันนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการคิดของคุณไอเมื่อกี้บ้างเมื่อกี้คุณไอได้รับโจทย์ว่าคุณไอต้องทายให้ได้เนาะว่า
ค่ะ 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 อืม
สัตว์ที่อยู่ในมือผมเนี่ยคืออะไรถูกไหม
ค่ะ
สิ่งที่คุณไอทำเลยเมื่อกี้ตอนที่คุณไอได้รับโจทย์นั้นคือคุณไอต้องการจะตัดสินใจนะว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเนี้ยคืออะไรกันแน่
อืม ค่ะ
สิ่งที่คุณไอทำตอนแรกคือคุณไอถาม
อืม
ใช่ไหมอ่าคุณไอพยายามถามเหตุผลที่คุณไอถามเพราะว่าการที่เราจะตัดสินใจอะไรได้ก็ตามอ่ะ
ใช่ ต้องมีข้อมูลอ่ะเออ
ถ้าเราไม่มีข้อมูลของสิ่งนั้นเลยอ่ะมันก็จะนึกไม่ออกเลยเนาะว่าไอ้สิ่งนั้นอ่ะมันมันเป็นอะไรครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไอทำเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นธรรมชาติของคุณไอมากนะคือผมไม่ได้ไปบอกเนาะว่าคุณไอต้องทำอะไรคือคุณไอถามถามเพื่อเก็บข้อมูลมันถามเพื่อทำความเข้าใจกับมันว่ามันมีอะไรคุณไอพยายามแตกองค์ประกอบเพื่อเข้าใจให้มันมากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่คุณไอจะตัดสินใจอ่ะมันคืออะไรกันแน่นะครับต่อมาสิ่งที่คุณไอทำคือคุณไอเก็บเอาองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆเช่นมีสี่ขาถูกไหมดุร้ายอ่าหรืออยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อยู่บนบกคุณไอเห็นว่าเฮ้ยไอชุดข้อมูลเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกันนะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีความสัมพันธ์กันนะเออนะครับแล้วคือมันมันเชื่อมโยงกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะนี่คือสิ่งที่คุณไอพยายามทำแล้วผมเห็นว่าเมื่อกี้ก่อนที่คุณไอจะพูดจระเข้ออกมาคุณไอน่าจะกำลังนึกอยู่ว่า
อืม อะไรมันอยู่ในน้ำ
มันเป็นอะไรเออคือในหัวคุณไออาจจะแบบเอ้ยมีฮิปโปหรือเปล่า
<laughs> อะไรมันดุร้าย ใช่ เออ
หรือเป็นจระเข้ไหมเฮ้ยหรืออาจจะเป็น
ค่ะ
งูอนาคอนดาหรือเปล่าเพราะว่าตัวใหญ่เหมือนกันเออแต่งูอนาคอนดาไม่มีสี่ขาแล้วก็ตัดทิ้งใช่ไหม
อืม <laughs> ใช่
สิ่งที่คุณไอทำคือคุณไอพยายามที่จะคิดก่อนครับว่ามันมีอะไรที่พอจะเป็นคำตอบได้บ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วการคาดเดาของคุณไอนั่นน่ะก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการคิดเพื่อการตัดสินใจ
อื
เมื่อกี้ที่เราเล่นเกมกันครับทั้งการแตกองค์ประกอบให้ได้ข้อมูลที่เยอะขึ้นแล้วเข้าใจไอ้สิ่งที่เรากำลังได้ดีขึ้นเนี่ยทั้งการให้เหตุผลทั้งการเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับและสุดท้ายคือการคาดเดาคำตอบอ่ะ
ม ค่ะ อืม
เป็นองค์ประกอบทั้งสามองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของกระบวนการคิดเพื่อการตัดสินใจหรือว่า
อืม ค่ะ
critical thinking เนาะ
อืม
ถ้าจะให้ terms มาแล้วกันผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกับคำศัพท์ประมาณนี้อยู่บ้างเนาะอันแรกครับมันคือกระบวนการในการทำความเข้าใจหรือการแตกองค์ประกอบกระบวนการที่สองครับ
ค่ะ อืม
ที่เป็นการเชื่อมโยงแบบมีเหตุผลเนาะ
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้คำนี้มันคือการคำว่าการวิเคราะห์
อืม
จริงๆแล้วคำว่าการวิเคราะห์อ่ะมันคือความสามารถในการเชื่อมโยงองค์ประกอบที่ได้มาจากกระบวนการทำความเข้าใจครับ
ค่ะ
แล้วมาใส่ความเป็นเหตุเป็นผลเข้าไปเฮ้ยมันเชื่อมโยงกันนะมันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้นะนะครับไอ้สี่ขานะอยู่ในน้ำด้วยนะดุร้ายด้วยนะมันเชื่อมโยงกันด้วยเหตุและผลบางอย่างนะครับและสุดท้ายครับมันคือการที่คุณไอคาดเดา
อืม อืม
สิ่งมีชีวิตขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ อย่างก่อนที่จะตอบมันออกมาว่าเป็นจระเข้ไอการคาดเดานั้นน่ะเขามีชื่อด้วยเขาเรียกมันว่าการอนุมาน
อืมอนุมานค่ะ
ทั้งสามอันนี้ครับการทำความเข้าใจ
ค่ะเข้าใจเนาะ
การวิเคราะห์แล้วก็การอนุมานนะเป็นองค์ประกอบของกระบวนการคิดแบบ
ค่ะ
critical thinking
อ่าซึ่งค่ะ
พูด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 ง่ายๆก็คือสามอย่างเนี้ยเป็นสามอย่างที่เป็น foundation สำคัญมากๆของวิธีการคิดของสมองมนุษย์เพื่อตัดสินใจ
อืม
คำถามก็คือเมื่อกี้ผมเคยบอกไปแล้วว่าสามอย่างเนี้ยหรือการคิดแบบ critical thinking มันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อ่าใช่
เมื่อกี้คุณอายก็ทำโดยที่ผมไม่ต้องสอน
ใช่คือที่กำลังจะคิดเลยว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะน่าจะใช้อยู่
อืม
ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ว่า
จริงๆตั้งแต่แบบไปเลือกเมนูร้านอาหารจนตัดสินใจว่าจะแบบควบรวมกิจการอะไรดีอ่ะทั้งหมดนั้นมันก็เกิดด้วยวิธีการ
อืม ค่ะ อืม เหมือนใช้กระบวนการเดียวกันอ่า
คล้ายๆกัน คำถามที่น่าสนใจคืออ้าวสมองมนุษย์เราทำแบบนี้ได้ดีอยู่แล้วนี่
อืม
เราเราเก่งอยู่แล้วเมื่อกี้คุณอายก็ทำมันได้ด้วยตัวเองแล้วก็ทายออกมาถูกด้วยออกมาเป็นจระเข้คำถามคือแล้วทำไมเราถึงยังต้องมาฝึกทักษะนี้ล่ะ
อืม อ่า
นะครับอะไรที่มันไม่ดีล่ะนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่พูดไว้ก็คือ เราเก่งพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันเหมือนมีอิทธิพลบางอย่างครับที่เข้ามาทำให้การตัดสินใจของเราอ่ะ ไม่ดี
อืม
ผมอยากลองเล่นสิ่งนี้กับผู้ชมทุกๆคนแล้วกันผมอยากเล่นเกมเดิมเลยแต่ผมจะขอบอกแค่คำใบ้เดียวแล้วผมอยากให้แบบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณอายหรือผู้ชมอ่ะลองนึกถึง สัตว์ที่อยู่บนมือผมเนี่ยเป็นสัตว์พิเศษเลยนะเออเป็นสัตว์พิเศษครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพูดคุณสมบัติของสัตว์ตัวนี้ไปแล้วลองดูกันว่าสิ่งเนี้ยผู้ชมจะคิดเหมือนกันกับคุณอายหรือเปล่าแล้วคุณอายคิดอะไรผมอยากให้คุณอายพูดออกมาเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ่า
เออนะหรือพูดออกมาพร้อมผมก็ได้เออแล้วเรามาดูกันว่าคุณอาย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ <chuckles> ทายถูกไหมเนี่ย
นึกถึงสัตว์ตัวนี้หรือเปล่าเนาะสัตว์ที่อยู่บนฝ่ามือของผมตรงนี้ครับ
ค่ะ
เออเป็น สัตว์มีพิษครับ
อืม
คุณอายคิดถึง
แมงมุม
แมงมุมอ่า
<chuckles> งู
งูโอเคนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วที่อยู่บนฝ่ามือผมครับเป็นแมงกะพรุน
ค่ะ อ่า
เอ้ยผมผมค่อนข้างมั่นใจผู้ชมเนี่ยถ้าพูดถึงสัตว์มีพิษอะสิ่งแรกที่แวบขึ้นมาอยู่บนหัวเลยของเราคืออะไรครับ ไม่ก็ง
อูืม
ไม่งูก็แมงมุม
อืมแมงป่อง
ไม่แมงมุมก็แมงป่องอ่ะพูดง่ายๆคือเรามี
ตักอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นมีพิษ
เรามี list ของสัตว์มีพิษที่เป็นแบบสัตว์มีพิษโดดเด่นของเราอ่ะอยู่ไม่กี่อย่างพอยของมันคือถ้าเกิดใครคิดถึงงูนะครับไม่แปลกครับคุณคิดเหมือนคนส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
ถ้าใครคิดถึงแมงมุมครับก็ไม่แปลกครับคุณคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ครับน้อยคนมากๆเลยครับที่จะคิดถึงแมงกะพรุน
อืม
หรือน้อยคนมากครับที่จะคิดถึงสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆที่มันมีอยู่แบบในสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยพอยของมันมีอยู่แค่ว่า สมองของเราอะถึงแม้จะคิดผ่านการทำความเข้าใจผ่านการเชื่อมโยงแบบมีเหตุผลหรือการวิเคราะห์หรือผ่านการอนุมานเพื่อคาดเดาคำตอบจนสุดท้ายเราตัดสินใจออกมาได้ดีเลยนะว่ามันคือจระเข้ครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นของมันคือมันมีอิทธิพลบางอย่างที่อยู่ในสมองของเราอะที่ทุกๆครั้งเวลาเราจะตัดสินใจอะเขาจะพูดอะไรบางอย่าง คือเหมือนเป็นสมองอีกอันนึงเหมือนเป็นสมองอีกของเราอีกอันนึงเลยที่พยายามจะสร้างคำตอบอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วใส่หัวเราแล้วบอกเราว่าตอบอันนี้สิ
อืมสมองอ่าสมองเรา ค่ะ เออ
แกไม่จำเป็นต้องไปทำความเข้าใจหรอกนะแกไม่จำเป็นต้องไปวิเคราะห์ให้เสียเวลาหรอก
อืม ก็เหมือนเราจะแบบจำไปที่คำตอบเลย
เออพูดพูดง่ายๆก็คือเรามีสมองที่พยายามจะผลักให้เรารีบหาคำตอบให้เร็วแล้วพยายามข้ามความสามารถในการคิดของสมองมนุษย์เนี่ยออกไป
อืม อืม
แล้วมันทำให้ชุดคำตอบบางอย่างที่เราได้ออกมามันเป็นชุดคำตอบที่หลายครั้งเราไม่ได้คิด อย่างมีวิจารณญาณหรือการคิดแบบทำความเข้าใจเชื่อมโยงแบบการวิเคราะห์แล้วก็การอนุมานแล้วสร้างชุดคำตอบนั้นออกมาให้เราเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งคำถามคือไอ้สิ่งนี้มันมันมาจากไหนถ้าถ้าพูดก่อนว่าสมองที่มันพยายามจะสร้างคำตอบให้เราเร็วมาจากไหนมันก็เกิดมาจากชุดประสบการณ์
อืม อืม
ชุดแบบเขาเรียกอะไรนะ bias อะหรือแบบว่าสิ่งที่เรายึดถือสิ่งที่เราเชื่อ
ค่ะ อา ความเชื่อของเรา
หรือแบบสิ่งที่เราเคยประสบมาแล้วแล้วแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันคือการตัดสินใจที่เคยดีมาก่อนแล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาเป็นเหมือนต้นทุน
ค่ะ อืม
ให้สมองเนี้ยสร้างชุดคำตอบเร็วๆออกมาให้เราเพราะฉะนั้นหลายครั้งครับจริงๆแล้วพวกเรา ที่เป็นมนุษย์ทุกคนนะเราคิดเก่งกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่เราแค่เผลอโดนสมองบางอย่างเล็กๆของเราเนี่ย
อืม
ซึ่งมีอิทธิพลเหนือกว่าเนี่ยหลอกให้เราตัดสินใจแบบเร็วๆแล้วสร้างคำตอบที่ไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อืม
ไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดที่มีประสิทธิภาพของสมองมนุษย์ออกมามันก็เลยทำให้การตัดสินใจหลายครั้งของเราไม่ดีครับ
อืมงั้นถ้าเราจะฝึกตรงเนี้ยค่ะคือเรารู้แล้วว่าสมองเราอะทำหน้าที่นี้ได้แต่เราต้องฝึกยังไงคะเราต้องฝึกแบบควบคุมสมองอีกอันนึงหรือคอยย้ำเตือนวิธีการว่าเราควรจะทำตามกระบวนการนะอย่าเพิ่ง
อืม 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 อืม
กระโดดเข้าไปตัดสินใจแบบนั้นมันจะช่วยทำให้เราคิดได้ดีขึ้นไหมคะ
อืม แน่นอนครับคือเมื่อกี้เราพูดถึงสาม
เออ
step ของการคิดไปนะการทำความเข้าใจการวิเคราะห์แล้วก็การอนุมานทั้งสาม
ค่ะ ทำความเข้าใจค่ะ อนุมาน
step นั้นเนาะจริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปโฟกัสแน่นอนว่าถ้าเกิดเราพยายามไล่ไปฝึกทั้งสาม step นั้นน่ะมันก็จะทำให้การคิดของเราดีขึ้นแน่นอนแหละ
ค่ะ อืม
แต่ปัญหาของมันไม่ใช่ว่าเรา ทำสิ่งนี้ได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับปัญหามันอยู่ที่ว่าเราพยายามกระโดดไปที่คำตอบ
อืมใช่ค่ะ
พอเราพยายามกระโดดไปที่คำตอบเพราะฉะนั้นการแก้ที่การแก้ที่ต้นเหตุเลยดีที่สุดคือพยายามไม่กระโดดไปที่คำตอบ
อืม
จุดแรกของมันก็คือพยายามจะทำยังไงก็ได้ครับให้ให้เราไม่พยายามจะเลือกคำตอบแรกที่ออกมาจากสมองของเราหรือบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นศัพท์ที่โอ้โหเดี๋ยวนี้องค์กรใช้กันเยอะมากคือการเอะ
อืม
เวลาเธอคิดอะไรเธอต้องเอะมานะ
ค่ะ
เธอต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดนะเธอต้องรู้ก่อนนะว่าคำตอบที่เธอสร้างขึ้นมาเป็นคำตอบที่
อืม
ไม่ได้เป็นคำตอบที่ผ่านการคิดที่ดีพออะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยต้องเอะให้มากขึ้นหรือต้องไม่พยายามพาตัวเองกระโดดไปที่คำตอบ
ค่ะ อา
เร็วจนเกินไปหรือว่าการเอะซึ่งคำถามคือเราจะทำยังไงอะทำยังไงถึงจะเอะได้อะ
อืม ค่ะ อืม ใช่เรื่องเอ๊ะนี่คือเป็นหนึ่งในคำที่ มี feedback ที่เหล่า manager ให้กับทีมงานอะเยอะมากว่า
อืม อืม
คือถ้ามันมีการเอ๊ะมันจะไม่เกิดผลงานแบบนี้หรือถ้ามีการแบบเอ๊ะขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ข้อผิดพลาดอันเนี้ยไม่เกิดขึ้นนะ เพราะเราผ่านการตรวจสอบ
อืม อืม
แต่คำถามก็ย้อนกลับไปค่ะว่าเราจะทำยังไงให้มันเอ๊ะได้ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็เคยชินไม่ได้ใครมาบอก
อืม อืม
มันก็ปล่อย
อืม
flow แบบนี้
อืม
พอไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้กลับไปดู มันก็แบบไหลไปมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้
อืม อืม
อยู่ๆจะให้มีเอ๊ะเลยมันจะทำยังไงดีคะ
โอเคจริงๆถ้าเราจะพูดเรื่องการเอะเนี่ยเราโหพูดกันได้อีกเยอะมากๆเพราะว่าการเอะเป็นแบบความสามารถหนึ่งของสมองมนุษย์เลยนะ
เออ ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะให้เอาแบบว่าวิธีการง่ายๆและง่ายที่สุดครับมันคือเขาบอกว่ามันคือการทำ
ค่ะ
self chattering
อ
self chattering อ่ะมันคือการสร้างเสียงในหัว
ื ม อ่า
เออคุณอายเคยแบบนึกนึกสภาพแบบเคยเห็นการ์ตูนไหมที่แบบเรามี devil ตัวเองโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็มีแบบ
อ่า
angel ตัวเองโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
แล้ว angel ก็บอกว่า
ทำ
เฮ้ยทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้เลยนะทำแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะสุด
อ่า อ่า
devil ก็จะบอกว่าทำเลยทำเลยอะไรอย่างงี้อ่าใช่
ทำเลยทำเลย
concept มันคล้ายๆกันแบบนั้นเลยมันคือการสร้างเสียงในหัวตัวเองขึ้นมาแต่เสียงในหัวเนี่ยครับไม่ใช่การสร้างเสียงอะไรออกมาก็ได้นะ
<laughs> อ่า อืม อืมอืม
แต่ต้องมันต้องเป็นการสร้างเสียงในหัวที่พยายามจะพูดถึงการกระโดดไปที่คำตอบเร็วจนเกินไป
อ
พูดืง่ายๆคือ
ม
บางครั้งเราได้รับเราเราไปฟังอะไรบางอย่างมาเช่นเราฟังข่าวเปิดไลน์ก็ได้อ่านอ่านอ่านเออไลน์ดูข่าวนู่นนี่นั่นเออมีข่าวบอกว่าเอ้ยยาต้านมะเร็ง
อืม
เสียงที่เราต้องสร้างออกมาครับมันมันมีแค่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเชื่อข่าวนี้ไหม
อืม
เราจะแชร์ข่าวนี้ไหมแต่เราบอกว่าเฮ้ย
อ่า
ข่าวนี้จริงป่าวะ
อ่ามาจากไหน
เฮ้ยข่าวนี้มาจากไหนคนที่เขียนข่าวนี้ขึ้นมาเขาเขาอยู่เขาเป็นใคร
อ่า รับต้านได้ยังไงอ่ะใครเขียนใครเป็นใครเขาเป็นใครอืม
เออข่าวนี้เขียนมาใครได้ผลประโยชน์บ้างถูกไหมเราพยายามตั้งคำถามหรือเราสร้างเสียงในหัวขึ้นมาแล้วก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราพยายามจะอ่านเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้
อืม อืม อืม
แค่ไหนแล้วถ้าเราตัดสินใจไปแล้วอ่ะสิ่งนี้มันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดหรือเปล่าเราควรจะเชื่อมันไหมนะครับหลายครั้งคนก็เลยบอกว่าถ้าเรามี
อืม
critical thinking อ่ะเราก็จะมีเหมือนเป็นภูมิต้านทานต่อการเชื่อข่าวปลอมหรือว่า fake news เนาะเพราะว่า
อืม
critical thinking อ่ะมันพยายามจะไม่ให้เรากระโดดไปเชื่อหรือกระโดดไปบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรแชร์นะ ทุกคนควรรู้นะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยนะแต่มันพยายามจะพาตัวเองไปไปสู่การคิดที่ลึกซึ้งมากขึ้นทำความเข้าใจอีกข่าวนี้ให้มากขึ้นพยายามหาว่าข่าวนี้ต้นตอมาจากไหนเชื่อมโยงมันแล้วค่อยอนุมานว่าเฮ้ยข่าวนี้เป็นข่าวที่เชื่อถือได้จริงๆหรือเปล่าซึ่งวิธีการง่ายๆก่อนที่จะไปทำทั้งสาม
อืม อืม
step นั้นเลยก็คือ เอ๊ะขึ้นมาว่าไอ้ข่าวเนี้ย
อืม
มัน
ฉุกคิดก่อน
จุกคิดก่อน
อ่า
ข่าวนี้มันควรแชร์ไหมวะ
อ่า
ถูกไหม
อ่า
ข่าวนี้มันเป็นยังไงวะนะครับซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเราตั้งคำถามหรือพยายาม
ค่ะ
self chattering กับเสียงตัวเองในหัวแบบนี้ได้อะพยายามทำแบบนี้บ่อยๆอะสุดท้ายแล้วเวลาเราได้
อืม
input อะไรก็ตามที่เราต้องการตัดสินใจอะเราจะไม่เชื่อในคำตอบแรกที่มันออกมาจากหัวเราเพราะว่าเราพยายามจะเบรกสมองเราแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
คำถามคำตอบเนี้ยมันออกมาจากการคิดที่เร็วเกินไปหรือเปล่านะแล้วพยายามตั้งคำถามต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมว่าง่ายที่สุดในการที่จะทำเนาะแล้วก็
อา อืม อา ค่ะ
แล้วก็น่าจะทำได้เลยในวันนี้ด้วยครับอืม
ค่ะ อา ค่ะโอ้โฮวันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆ แบบที่ง่ายที่สุด แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่อะค่ะ ได้กลับไปคิดทบทวนว่าจริงๆ แล้ววิธีการคิดนั้นน่ะ เราก็ใช้อยู่ปกติแหละ แต่เราอาจจะต้องเบรกสักหน่อย เบรกเอียดเบรกสักหน่อย
ใช่เบรกเอียดอืม
ค่ะ ในการฝึกสร้าง skill เอะขึ้นมา โดยการ
อืม
self chattering กับตัวเองนี่แหละในการเบรกแล้วก็ฝึกว่าเออมันใช่ไม่ใช่แล้วค่อยมาเข้ากระบวนการ
อืม อืม
ตั้งแต่การหาองค์ประกอบ
ครับ
การเอ่อ critical thinking ให้เหตุผลกับมัน แล้วก็การอนุมานเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็ได้ความรู้ดีๆ
อืม อืม
แต่ว่าในครั้งต่อไปนะคะ เราก็ยังอยู่กับคุณเอิร์ธต่อค่ะ เราจะมาคุยลงลึกถึงเรื่อง critical thinking แล้วก็อคติต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ยังไงกลับมาพบกับรายการ Remaster ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Remaster Mastering Your Skills ร่วมฝึกฝน พัฒนาทักษะของคนยุคใหม่ไปพร้อมกัน